สวัสดีค่ะ ดิฉันทิพวรรณ จันทร์จรุงศักดิ์ กรรมการผู้อำนวยการสายงานคลังสินค้าและกระจายสินค้าในประเทศ วันนี้ก็เป็นวิทยากรในส่วนของการอบรมสัมมนาออนไลน์นะคะ หลักสูตรเทคนิคการกระจายสินค้าในประเทศนะคะ Domestic and Last Mile Delivery ค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะว่าในส่วนของการขนส่งกระจายสินค้าภายในประเทศเนี่ยค่ะ มีในส่วนของตัวรายละเอียดเงื่อนไขหรือข้อควรระวังอะไรบ้างนะคะ การการกระจายสินค้าในประเทศก็คือการเคลื่อนย้ายสินค้านะคะ จากตำแหน่งหนึ่งไปยังอีกตำแหน่งหนึ่งนะคะ เป็นการกระจายไปจนถึงกระทั่งสินค้าเนี่ยได้ถูกส่งมอบไปที่ลูกค้าปลายทาง ตลอดจนกิจกรรมต่างๆค่ะที่อยู่ในขั้นตอนของการขนส่งสินค้าไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการยกการแพ็คสินค้า แล้วก็การประกอบติดตั้งนะคะ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยค่ะในส่วนของกระบวนการขนส่ง ก็จะต้องมีการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพค่ะ ในส่วนของการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพนั้น มีขั้นตอนอะไรบ้างนะคะ ก็คือมาดูกันว่าในส่วนของการบริหารจัดการก็จะมีในส่วนของการวางแผนนะคะ เกี่ยวกับตำแหน่งที่ตั้งของอาคารนะคะ ในส่วนของตัวโรงงานสถานที่หรือห้างสรรพสินค้า หรือจุดศูนย์กระจายสินค้าที่เราจะดำเนินการในเรื่องของการขนส่งนะคะ แล้วก็มีในส่วนของการบรรจุหีบห่อบรรจุภัณฑ์ของสินค้าค่ะ เพื่อที่ว่าจะได้วางแผนในเรื่องของการเคลื่อนย้ายการขนย้ายนะคะ เพราะว่าสินค้าที่ มีแพคเกจจิ้งที่ครบถ้วนสมบูรณ์ บรรจุในภาชนะที่ปิดสนิทเรียบร้อย เหมาะสมสำหรับการขนย้ายนะคะ ก็จะช่วยให้การขนส่งสินค้าการกระจายสินค้ามีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ สามารถที่จะจัดเรียงได้ในจำนวนปริมาณที่มาก แล้วก็ไปถึงปลายทางก็สามารถส่งมอบด้วยความรวดเร็วค่ะ แล้วก็ในส่วนของการบริหารจัดการในเรื่องของการประเภทของรถบรรทุกค่ะ ที่จะนำมาบรรทุกหรือทำการกระจายสินค้านะคะ ซึ่งประเภทของรถบรรทุกเนี่ยก็จะมีหลากหลายประเภทด้วยกันตั้งแต่รถสองล้อไปจนถึงรถสิบแปดล้อใช่ไหมคะ ซึ่งในส่วนของการจัดส่งที่นิยมทั่วไปก็จะมีตั้งแต่ขนาดสี่ล้อนะคะ ซึ่งมีความปลอดภัยสูงค่ะ เพราะว่าตัวรถบรรทุกสี่ล้อเนี่ยสามารถที่จะบรรทุกได้ในปริมาณที่มากนะคะ แล้วก็ มีภาชนะปิดมิดชิดอยู่ในตู้ ปิดทึบนะคะ อันนี้ก็จะเป็นประเภทในส่วนของประเภทรถบรรทุก แล้วก็ในส่วนของการประกันคุณภาพค่ะ ว่ากรณีที่ผู้ประกอบการมีรถขนส่งรถบรรทุกเป็นของตัวเองนะคะ ในส่วนของการประกันคุณภาพของตัวสินค้าที่จะส่งมอบอะค่ะ ก็ต้องมีการจัดทำประกันภัยนะคะ คุ้มครองสินค้า หากไปว่าจ้างรถจากบุคคลภายนอกเข้ามาให้บริการนะคะ ก็จะต้องมีการจัด เรียกเรียกดูนะคะ ในส่วนของการประกันภัยสินค้า หรือว่าในส่วนของการรับประกันค่ะ เวลาที่มีส่งสินค้าที่เกิดการสูญหายเสียหาย มีข้อกำหนดในเรื่องของการประกันคุณภาพไว้ว่าอย่างไรนะคะ อันนี้ก็ต้องมีการบริหารจัดการในเรื่องของความเสี่ยงนะคะ ในเรื่องของการประกันคุณภาพด้วยนะคะ มีการบริหารจัดการในเรื่องของการส่งมอบสินค้าแล้วก็การจัดส่งค่ะซึ่งตรงนี้เองการส่งมอบก็จะเริ่มต้นตั้งแต่จัดรถบรรทุกเข้ามารับใช่ไหมคะแล้วก็จำนวนสินค้าที่ได้รับนะคะแล้วก็มีในส่วนของการขนย้ายเคลื่อนย้ายต่างๆรวมไปถึงเงื่อนไขของการจัดส่งที่ปลายทางนะคะว่ามีรูปแบบในเรื่องของการจัดส่งทั้งแบบพาเลทหรือแบบเป็นกล่องนะคะหรือว่าต้องการให้แกะกล่องแล้วก็นำขึ้นบนชั้นวางเชลฟ์นะคะอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของเรื่องของการส่งมอบแล้วก็การจัดส่งค่ะ แล้วก็การบริหารจัดการส่วนสุดท้ายก็จะเป็นในเรื่องของเอกสารต่างๆค่ะไม่ว่าจะเป็น พี โอ ใบส่งสินค้านะคะที่จะใช้เป็นหลักฐานค่ะในการส่งมอบสินค้าแต่ละครั้งนะคะเพื่อ สินค้าส่งมอบเสร็จสิ้นแล้วมีการเซ็นรับครบถ้วนนะคะก็จะใช้ตัวเอกสารต่างๆเนี่ยค่ะเป็นการยืนยันเป็นหลักฐานนะคะในการรับส่งรับมอบสินค้าจากจากเราไป ค่ะ ทีนี้มาดูในส่วนของบทบาทหลักค่ะในงานขนส่งกระจายสินค้านะคะเราจะมาพูดในเรื่องของการจัดการตั้งแต่ในเรื่องของการวางแผนนะคะจัดรถจัดตารางเวลาเข้ารับส่งสินค้านะคะซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็จะต้องมีการบริหารจัดการในเรื่องของการ จัดรถให้เหมาะสมแล้วก็เพียงพอแล้วก็ตรงตามเวลาในส่วนของการที่จะไปส่งมอบที่ปลายทางนะคะโดยจะต้องมีการบริหารจัดการค่ะในเรื่องของเวลาการขึ้นสินค้าการรับสินค้ารวมไปถึงเพื่อที่จะมีช่วงเวลาในการเดินทางไปส่งมอบนะคะแล้วก็มีการ ควบคุมงานแล้วก็วางแผนติดตามสถานะด้วยค่ะหลังจากที่มีการจัดวางแผนงานจัดรถบรรทุกเรียบร้อยแล้วก็ต้องมีการติดตามค่ะว่ารถเนี่ยจะเข้ามารับสินค้ากี่โมงด้วยทะเบียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เพื่อที่จะดำเนินการวางแผนในเรื่องของการขนส่งแล้วก็กระจายสินค้าได้นะคะอันนี้ก็จะต้องมีระบบการติดตามที่ดีค่ะ รวมไปถึงในเรื่องของเมื่อรถบรรทุกมารับสินค้าค่ะก็จะต้องมีการตรวจสอบสภาพของรถบรรทุกค่ะว่าจัดรถบรรทุกมาถูกต้องตามสเปคที่เราต้องการหรือไม่นะคะแล้วก็สภาพของรถบรรทุกเนี่ยค่ะมีสภาพความพร้อมที่จะไปส่งสินค้าให้ไปถึงปลายทางเนี่ยได้อย่างปลอดภัยไหมนะคะ ไม่มียางรั่วยางแตกนะคะรวมไปถึงตัวภาชนะตู้คอนเทนเนอร์หรือตู้ตู้ทึบอะค่ะที่มารับสินค้าก็ต้องมีความสะอาดเหมาะสมแล้วก็ปลอดภัยนะคะไม่ใช่ว่ามีตู้รั่วตู้อะไรมาก็หากเราบรรทุกสินค้าเข้าไปเกิดฝนตกระหว่างทางเนี่ยค่ะก็จะทำให้เกิด สินค้าเสียหายได้รวมไปถึงบานล็อกประตูต่างๆก็ต้องครบถ้วนนะคะปิดสนิทสามารถล็อกได้ไม่เกิดสินค้าร่วงหล่นระหว่างการเดินทางนะคะ แล้วก็ความปลอดภัยค่ะในเรื่องของการขนส่งค่ะอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการป้องกันค่ะหากเราบรรทุกสินค้าหรือกระจายสินค้าจัดสินค้าขึ้นรถแล้วนะคะก็ต้องมีระบบการป้องกันในเรื่องของความปลอดภัยที่ไม่ให้สินค้าแตกเสียหายไม่ว่าจะเป็นการใช้ฟิล์มยืดนะคะรัดพันสินค้าให้แน่นนะคะก่อนที่จะ จัดวางขึ้นบนพาเลทแล้วก็รวมไปถึงในเรื่องของการตัวล็อกตัวพาเลทสินค้านะคะด้วยสายรัดนะคะระหว่างอยู่บนรถบรรทุกเพื่อที่จะป้องกันการเคลื่อนย้ายขนย้ายกระแทกแตกกระแทกหรือว่า โค่นล้มลงมาเสียหายนะคะ แล้วก็อุปกรณ์อีกประเภทหนึ่งที่จะป้องกันในเรื่องของความปลอดภัยเรื่องของการขนส่งได้ก็จะมีในส่วนของตัว Airbag ค่ะหาก พาเลทสินค้านะคะมีจำนวนไม่มากนะคะแล้วก็มีช่องว่างระหว่างพาเลทค่อนข้างเยอะนะคะก็สามารถที่จะอัด Airbag เข้าไปเพื่อที่จะเสริมปิดช่องว่างตรงนั้นไม่ให้สินค้าขยับเข้ามาโดนกันได้นะคะก็นี้ก็จะเป็นในเรื่องของการป้องกันความปลอดภัยในการขนส่งไม่ให้สินค้าแตกเสียหายค่ะซึ่งก็จะทำมีอุปกรณ์ป้องกันหลายๆชนิดด้วยกันนะคะ บทบาทอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของการประกันภัยค่ะการประกันภัยซึ่งอย่างที่บอกค่ะว่าการประกันภัยก็จะมีสองรูปแบบไม่ว่าจะเป็นประกันภัยในส่วนของตัวรถรถบรรทุกนะคะก็คือรถยนต์นะคะแล้วก็การประกันภัยคุ้มครองสินค้าค่ะหากกรณีที่เกิดอุบัติเหตุขึ้นมาถ้าเราทำประกันภัยเฉพาะรถยนต์ประกันก็จะรับผิดชอบเฉพาะตัวรถยนต์ที่ได้รับความเสียหายนะคะหากไม่ได้แต่สินค้าเสียหาย ที่เราบรรทุกขึ้นบนรถไปเนี่ยถ้าเราไม่ได้ทำประกันก็จะไม่ได้คุ้มครองดังนั้นเนี่ย ผู้ประกอบการก็ต้องคำนึงถึงในเรื่องของการทำประกันภัยในส่วนของความคุ้มครองของสินค้าที่จะบรรทุกไปด้วยนะคะตรงนี้ แล้วก็ บทบาทหลักอีกตัวหนึ่งก็เรื่องในเรื่องของการปฏิบัตินะคะให้ถูกกฎหมายนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการจำกัดความเร็วค่ะของรถบรรทุกมีการควบคุมติดตาม จี พี เอส นะคะต่อเนื่องนะคะเพื่อที่จะป้องกันอุบัติเหตุแล้วก็ลดผลกระทบนะคะต่อบุคคลภายนอกนะคะที่ใช้ถนนร่วมกันรวมไปถึงในเรื่องของการจำกัดในเรื่องของน้ำหนักบรรทุกสินค้านะคะที่จะมีผลต่อ พื้นผิวถนนนะคะที่กฎหมายกำหนดซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ต้องให้ความระมัดสูงระมัดระวังสูงสุดนะคะเวลากระจายสินค้าซึ่งหากเราบรรทุกน้ำหนักเกินนะคะก็สามารถถูกจับถูกปรับได้ค่ะ ค่ะทีนี้เรามาดูปัจจัยค่ะที่เราต้องคำนึงถึงค่ะเวลาในในการเลือกรถบรรทุกเข้ามาขนส่งกระจายสินค้านะคะให้ผู้ประกอบการก็จะต้องดูในเรื่องของชนิดของสินค้าค่ะที่จะจัดส่งนะคะว่าเป็นสินค้าประเภทใดหากสินค้ามีข้อกำหนดในเรื่องของอ่าการควบคุมอุณหภูมิจำกัดในเรื่องของตัวการทำความเย็นนะคะเราก็ต้องเลือกรถที่สามารถ ควบคุมอุณหภูมิมีเครื่องปั่นเจนเซตนะคะหรือเป็นรถเย็นนะคะเข้ามารับสินค้าหรือสินค้าเนี่ยเน่าเสียง่ายนะคะก็ต้องใช้รถที่ควบคุมอุณหภูมิเข้ามารับสินค้านะคะซึ่งตรงนี้ก็จะต้องดูในเรื่องของชนิดของสินค้าเป็นหลักค่ะว่าสินค้าของท่านเนี่ยเหมาะสมที่จะบรรทุกด้วยรถประเภทใดหากสินค้าเป็นกลุ่มเหล็กมีขนาดความยาวต่างๆไม่สามารถที่บรรจุบรรจุในตู้คอนเทนเนอร์ได้นะคะก็อาจจะต้องใช้เป็นลักษณะของตัวรถพิเศษนะคะเป็นพวกรถสิบแปดล้อพื้นเรียบหรือรถโลเบตต่างๆนะคะอันนี้ก็จะต้องดูชนิดสินค้าของลูกค้าเนี่ยเป็นหลักนะคะรวมไปถึงเงื่อนไขของปลายทางด้วยค่ะว่า อาจจะเข้าไปส่งซอกซอยตามบ้านตามซอยนะคะแล้วถ้ารถขนาดใหญ่จนเกินไปไม่สามารถที่จะเข้าไปได้นะคะอันนี้ก็จะต้องเป็นเรื่องของการสำรวจเส้นทางร่วมด้วยค่ะ แล้วก็ประการต่อไปก็คือจะเป็นในเรื่องของขนาดของสินค้าค่ะ ขนาดของสินค้าก็ต้องดูในส่วนของการหลังแพ็คแพ็คสินค้าเสร็จนะคะ ว่าขนาดของสินค้ามีปริมาตรเท่าไหร่นะคะ เพื่อที่จะเลือกให้เหมาะสมกับขนาดของตัวรถบรรทุกประเภทต่างๆ ที่สามารถที่จะรับบรรทุกได้ นอกจากขนาด สินค้าแล้วก็ต้องดูในเรื่องของน้ำหนักด้วยค่ะว่า น้ำหนักของสินค้าเนี่ยรวมหีบห่อแล้วตัว gross weight เนี่ยค่ะมีน้ำหนักอยู่ จำนวนรวมเท่าไหร่นะคะ แล้วก็เลือกขนาดของรถ เพราะว่าอย่างยกตัวอย่างกรณีรถหกล้อใช่ไหมคะหกล้อเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะยาวความขนาดปริมาตรเนี่ยค่ะก็จะเท่ากันกับรถสิบล้อนะคะ ความยาวก็เจ็ดเมตรเท่ากัน แต่น้ำหนักในการรับบรรทุกอะค่ะแตกต่างกันนะคะ ถ้าเป็นกลุ่มที่เป็น อุปกรณ์ต่างๆ ที่มีน้ำหนักมากแต่ขนาดเล็กอย่างเงี้ยค่ะ เกินกว่า ห้า ตัน ก็อาจจะต้องใช้รถสิบล้อในการรับบรรทุกบรรทุกสินค้าไปนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราบรรทุกใช้สินค้ามากกว่า ห้า ตัน แต่เราใช้ตัวรถหกล้อไปเนี่ยค่ะ ก็อาจจะมีความเสี่ยงในเรื่องของการถูกจับถูกปรับระหว่างผ่านตาชั่งด่านชั่งนะคะ ทีนี้มาดูในเรื่องของปัจจัยอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเรื่องสถานที่ค่ะ ต้นทางปลายทางอย่างที่ที่แจ้งให้ทราบอะค่ะว่าในแต่ละสถานที่ก็มีกฎ กฎเกณฑ์ในเรื่องของตัว ข้อกำหนดเรื่องของ ทางเข้าทางออกต่างๆนะคะ ว่ามีสภาพยังไงภูมิภูมิศาสตร์อะค่ะมีลักษณะยังไงนะคะ ซึ่งแตกต่างกัน รวมไปถึงในพื้นที่ที่เป็นเขตกรุงเทพและและปริมณฑลอย่างเงี้ยค่ะ เราจะเห็นว่ามีตรอกซอกซอยก็คือจำนวนเยอะมากนะคะ เวลาที่เราจะไปส่งสินค้าหากเป็นรถที่มีขนาดมากกว่า หก ล้อนะคะ ก็คือรถ หก ล้อเป็นต้นไปอะค่ะ อาจจะต้องมีการสำรวจนะคะ เส้นทางรวมไปถึงโดยเฉพาะกลุ่มที่เป็น สิบแปด ล้อค่ะ อันนี้ถ้าเกิดว่าเข้าไปส่งในกรุงเทพชั้นในเนี่ยค่ะ จะต้องตรวจสอบแล้วก็ระมัดระวังเป็นพิเศษเลยค่ะ เพราะว่าก็จะมีซอยเล็กๆ ส่วนใหญ่ก็จะมีแค่รถขนาด สี่ ล้อนะคะ ที่เข้าได้ เพราะว่าก็จะมีข้อจำกัดในเรื่องของสายไฟด้วยนะคะ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะคะ เพื่อที่จะป้องกันอุบัติเหตุ แล้วก็ลดผลกระทบต่อชุมชนค่ะ รวมไปถึงเรื่องของวันแล้วก็ช่วงเวลาในการขนส่งนะคะ อย่างในเขตกรุงเทพสมุทรปราการเนี่ยค่ะ ก็จะมีข้อจำกัดในเรื่องของรถบรรทุกตั้งแต่ หก ล้อขึ้นไปนะคะ ที่มีติดเวลาเร่งด่วนนะคะ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็จะต้องมีการวางแผนจัดรถจองรถนะคะ ให้เข้าทันเวลาก่อนที่จะติดเวลาเร่งด่วน เพราะอย่างนั้นเนี่ยคุณจะต้องจอดรออย่างน้อย สามถึงสี่ ชั่วโมงนะคะ ถึงจะเข้าไปรับสินค้าได้ อาจจะมีผลกระทบทำให้การกระจายสินค้าไม่ได้ทันไม่ตรงตามเวลาที่กำหนดค่ะ ค่ะ ทีนี้ก็มาดูในส่วนของตัวรูปแบบค่ะ รูปแบบการกระจายสินค้าในประเทศนะคะ อาจจะมีหลากหลายรูปแบบนะคะ อันนี้ก็จะยกตัวอย่างที่การขนส่งแบบเหมาเที่ยวนะคะ ก็คือส่งแบบ door to door service นะคะ แล้วก็เป็นการขนส่งแบบ last mile delivery ก็คือเอาไปส่งมอบไปจนถึงปลายทางถึงมือผู้รับนะคะ ซึ่งการขนส่งก็จะมีการขนส่งจากโรงงานนะคะ ไปยังโรงงานผู้ผลิตก็อาจจะเป็นการขนส่งวัตถุดิบค่ะ เข้าไปในโรงงานอุตสาหกรรม แล้วก็การขนส่งจากโรงงานไปยังศูนย์กระจายสินค้าหรือห้างสรรพสินค้านะคะ ก็คือจะมีการ ส่งเข้า DC อะค่ะที่ไม่ว่าจะเป็นโลตัสแมคโครต่างๆนะคะแล้วก็การขนส่งสินค้าจากโรงงานไปยังซูเปอร์มาร์เก็ต <coughs> นะคะอันนี้ก็อาจจะมีในส่วนของตัวคนงานพนักงานนะคะขึ้นไปจัดเรียงสินค้าหยิบแกะกล่องอันนี้ก็คือจะเป็นในเรื่องของการกระจายสินค้าอีกรูปแบบหนึ่งนะคะรวมไปถึงในเรื่องของการขนส่งจากคลังสินค้าไปยังโรงงานผู้ผลิตค่ะอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มกลุ่มของการขนส่งสินค้าที่เป็นลักษณะของผู้ซื้อนะคะแล้วก็ไม่ได้มีคลังสินค้าจัดเก็บหรือมีคลังสินค้าเป็นของตัวเองนะคะก็อาจจะใช้คลังเช่าก็ได้นะคะอันนี้ก็จะมีการบริการในส่วนของการรับฝากเก็บสินค้าแล้วก็กระจายลงไปยังโรงงานผู้ผลิตที่ลูกค้าทำการทำคู่ค้าด้วยนะคะ แล้วก็การขนส่งสินค้าไปยังไปจัดแสดงยังศูนย์จัดแสดงสินค้าต่างๆนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็เริ่มเปิดให้บริการแล้วในส่วนของตัวเมืองทองธานีไม่ว่าจะเป็นไบเทคบางนาแล้วก็ศูนย์ประชุมแห่งชาตินะคะก็คือจะมีในส่วนของการนำสินค้าไปกระจายเพื่อจัดแสดงด้วยค่ะ ค่ะอันนี้ก็จะเป็นรูปแบบประเภทรถนะคะก็จะมีทั้งสี่ล้อหกล้อนะคะสี่ล้อหกล้อตู้ทึบนะคะรวมไปถึงรถพ่วงต่างๆแล้วก็รถเฮียบนะคะรถบรรทุกติดเครนที่จะสามารถกระจายสินค้าที่เป็นกลุ่มที่จะต้องมีการยกเคลื่อนย้ายปลายทางมีข้อจำกัดในเรื่องของอุปกรณ์เครื่องมือที่จะใช้ในการยกขนย้ายสินค้านะคะก็สามารถใช้รถประเภทรถเฮียบได้นะคะที่มีเฮียบมีเครนสำหรับยกสินค้าส่งมอบได้เลยนะคะแล้วก็รถประเภทสิบแปดล้อตู้ผ้าใบเปิดข้างนะคะอันนี้ก็จะบรรทุกสินค้าได้ในปริมาณที่มากนะคะแล้วก็สะดวกรวดเร็วต่อการขนย้ายค่ะ อันนี้ก็จะเป็นภาพตัวอย่างของรถบรรทุกสี่ล้อตู้ทึบค่ะที่ ส่วนของภาชนะค่ะก็คือสามารถที่จะบรรทุกสินค้าเนี่ยได้อย่างปลอดภัยแล้วก็หลากหลายรูปแบบค่ะทั้งแบบเป็นกล่องนะคะหรือว่า pack on pallet รวมไปถึงแบบเป็นม้วนเป็น เป็น bundle ต่างๆก็สามารถที่จะบรรทุกเข้าไปข้างในได้แล้วก็ มีความคงทนแข็งแรงแล้วก็ในส่วนของความปลอดภัยด้วยค่ะมีประตูบานล็อกต่างๆสามารถที่จะใช้ซีลปิดล็อกหรือแม่กุญแจปิดล็อกได้นะคะปลอดภัยแล้วก็ไร้ความกังวลในเรื่องของสินค้าเปียกน้ำสินค้าเสียหายได้เลยค่ะสำหรับตัวรถสี่ล้อที่เป็นลักษณะของตู้ทึบนะคะ แล้วก็สามารถที่จะขนส่งสินค้าที่เป็นลักษณะของ partial box หรือตามไปส่งตาม ศูนย์กระจาย เอ็กซ์เพรสต่างๆนะคะได้อย่างครบถ้วนแล้วก็รวดเร็วสามารถที่จะจัดเรียงสินค้าได้ในปริมาณที่มากนะคะ ค่ะอันนี้ก็จะเป็นภาพการจัดส่งด้วยรถบรรทุกหกล้อค่ะรถบรรทุกหกล้อจะเห็นได้ว่าสามารถที่จะบรรทุกสินค้าได้จำนวนกว่าสิบพาเลทนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องคำนึงถึงเรื่องน้ำหนักด้วย รถบรรทุกหกล้อเนี่ยก็สามารถเปิดด้านข้างได้ซึ่งสามารถส่งสินค้าที่ pack on pallet นะคะแล้วก็ทำการรัดชิ่งรัด belt เพื่อที่จะป้องกันสินค้าขยับเคลื่อนตัวไปมาหรือล้มเสียหายนะคะระหว่างการขนส่งเมื่อไปถึงปลายทางค่ะรถโฟล์คลิฟต์ค่ะก็สามารถที่จะมายกหรือตักได้เลยนะคะรวมไปถึงต้นทางด้วยค่ะกรณีที่มีรถโฟล์คลิฟต์มีเครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆก็สามารถยกตักด้านข้างนะคะก็ปฏิบัติงานส่งมอบสินค้าได้ในเวลาที่รวดเร็วค่ะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของรถสิบล้อค่ะ จะเห็นได้ว่ากลุ่มที่เป็นเม็ดพลาสติกหรือบรรจุภัณฑ์ที่เป็นเรซินต่างๆที่เป็นถุงอะค่ะ จะมีน้ำหนักค่อนข้างมากนะคะต่อถุงดังนั้นเวลาวิธีการขนส่งอะโดยส่วนใหญ่ก็คือจะใช้รถบรรทุกขนาดสิบล้อนะคะ เพราะว่ารับบรรทุกน้ำหนักได้มากกว่าสิบตันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเม็ดพลาสติกเวลาที่มีการส่งมอบเนี่ยก็จะส่งมอบเป็นลักษณะเป็นถุงๆเพื่อที่จะตรวจสอบสภาพให้ครบถ้วนสมบูรณ์นะคะ ก่อนที่จะส่งมอบเพราะว่าสินค้ากลุ่มนี้ก็ค่อนข้างเซนซิทีฟนะคะ ในเรื่องของสินค้าเสียหายง่าย ก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษมีการปูตัวลูกฟูกนะคะลองลองพื้นก่อนที่จะจัดเรียงสินค้าไปเพื่อป้องกันความสกปรกนะคะ แล้วก่อนที่จะปิดตัวบานประตูไปก็ต้องมีอุปกรณ์เป็นกระดาษลูกฟูกป้องกันอีกชั้นหนึ่งก่อนที่จะปิดบานประตูเข้าไปนะคะ เพื่อที่จะป้องกันบานประตูเนี่ยไปเสียดสีกับถุงนะคะ แล้วก็ทำให้แตกเสียหายได้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นภาพในส่วนของการจัดส่งสินค้าแบบรถบรรทุก สิบแปด ล้อผ้าใบเปิดข้างนะคะ อันนี้ก็จะนิยมในกลุ่มของศูนย์กระจายสินค้านะคะ เพราะว่าส่งเวลาส่งเข้าไป DC ต่างๆเนี่ยล็อตแต่ละล็อตสินค้าเนี่ยค่อนข้างจะมีปริมาณมากนะคะ ก็สามารถที่จะเลือกใช้รถที่เป็นรถ สิบแปด ล้อผ้าใบเปิดข้างได้ค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็สามารถที่จะบรรทุกได้ถึง ยี่สิบแปด ตันนะคะ แล้วก็โดยประมาณเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบหก พาเลทนะคะ ก็ครั้งหนึ่งที่จ้างขนส่งเนี่ยค่ะ ก็สามารถ บรรทุกได้ในปริมาณมาก ไม่ต้องซอยรถเป็นหลายคัน แล้วก็เพิ่มคอร์สในเรื่องของการขนส่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็น สิบ ล้อ แปด ล้อผ้าใบเปิดข้างค่ะ อันนี้ก็จะเป็นภาพการ ขนส่ง สินค้าอีกประเภทหนึ่งที่เป็นกลุ่มที่นอนกลุ่มกลุ่มที่เอาไปใช้ตาม consumer product อะค่ะ ก็คืออันนี้ก็จะเป็นการขนส่งแบบ last mile delivery เลยค่ะ ก็คือไป รับขนส่งแล้วก็ ขนย้ายขึ้นไปติดตั้งบนโรงแรมหรืออาคารหรืออพาร์ตเมนต์ต่างๆนะคะ รวมไปถึงที่พักต่างๆ ซึ่งหลังจากส่งมอบก็ต้องมีการ จัดวางแกะประกอบติดตั้งเตียงต่างๆ ให้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพการขนส่งหกล้อที่เป็นพวกกลุ่มบรรจุภัณฑ์ทั่วไปค่ะ อันนี้ก็คือน้ำหนักน้อยนะคะ แต่ปริมาณมาก ก็สามารถที่จะใช้รถหกล้อนะคะ ในการ จัดเรียงสินค้าขึ้นไปบนรถได้นะคะ เพราะว่าอย่างที่ภาพที่เห็นนะคะ ก็จะเป็นพวกกลุ่มกลุ่มพวกกล่องแพคเกจจิ้งขวดบรรจุภัณฑ์ต่างๆ ก็จะมีในส่วนของแรงงานในการยกเคลื่อนย้าย เพราะว่ามันมีน้ำหนักเบาค่ะ ก็สะดวกรวดเร็วเช่นกัน อันนี้ก็จะเป็นภาพในส่วนของการจัดส่งสินค้านะคะ เข้าไปติดตั้งนะคะ ในศูนย์จัดแสดงสินค้าค่ะ รวมไปถึง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการรื้อถอนการขนย้ายออกนอกสถานที่ด้วยนะคะ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยในส่วนของการจัดส่งสินค้าเข้าไปจัดแสดงหรือกระจายเข้าไปในศูนย์จัดแสดงเนี่ยค่ะ ก็ต้องมีการวางแผนค่ะในเรื่องของตัวเวลานะคะ เพราะว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยกลางวันเนี่ยค่ะก็จะไม่สามารถที่จะส่งสินค้าเข้าไปได้นะคะสำหรับกลุ่มนี้อาจจะต้องมีการวางแผนในเรื่องของเวลานะคะ แล้วก็นัดหมายขออนุญาตเข้าพื้นที่นะคะสำหรับ ผู้จัดงานนะคะ ตรงนี้ก็ ต้องมีการวางแผนในเรื่องของการจัดเตรียมสินค้าล่วงหน้าด้วยเช่นกันเพื่อที่จะเข้าไปให้ทันเวลาที่กำหนดแล้วเราก็ทำการรื้อถอนออกมาภายในระยะเวลาที่กำหนดเช่นกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการจัดแสดงหรือว่าการส่งสินค้าเข้าไปในศูนย์ประชุมต่างๆนะคะหรือสถานที่ค่ะนอกจากจากศูนย์จัดแสดงใหญ่ๆแล้วตามสถานที่ต่างๆก็มีการจัดแสดงมีพิพิธภัณฑ์ต่างๆนะคะอันนี้เราก็ มีสามารถที่จะมีรถหกล้อนะคะเข้าไปทำการขนย้ายแต่ทีเนี้ยงานพวกนี้ก็จะเป็นกลุ่มเฉพาะนะคะก็จะต้องมีทีมงานที่มีความชำนาญนะคะแล้วก็ในการประกอบติดตั้งนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ต้องใช้ระยะเวลามีการวางแผนแล้วก็ออกแบบซักซ้อมร่วมกันนะคะก่อนที่จะทำการส่งมอบแล้วก็การประกอบติดตั้งเพราะว่า จะต้องให้ความระมัดระวังค่ะหาก อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยขาดหรือหลุดไปหรือหายไปเนี่ยค่ะมันไม่สามารถซ่อมแซมได้นะคะดังนั้นในเรื่องของการกระจายสินค้าเนี่ยก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษแล้วก็ต้องมีการซักซ้อมเตรียมงานกันนะคะก่อนที่จะทำการส่งมอบทุกครั้ง อันนี้ก็จะเป็นภาพในส่วนของการ จัดส่งสินค้าไปตามยังสถานที่โรงพยาบาลหน่วยงานราชการต่างๆซึ่งในสถานที่โรงพยาบาลหน่วยงานราชการต่างๆเนี่ยก็คือตรงนั้นก็จะไม่ได้มีในส่วนของตัวเครื่องไม้เครื่องมือรถยกโฟล์คลิฟต์ต่างๆอยู่แล้วที่จะ ทำงานได้ปฏิบัติงานได้ดังนั้นก็เราก็ต้องเลือกใช้รถบรรทุกที่มีลิฟต์ท้ายค่ะก็คือรถ tailgate นะคะที่สามารถที่จะเคลื่อนย้ายสินค้าเนี่ยด้านออกทางด้านหลังนะคะแล้วก็ลงลิฟต์มานะคะลงลิฟต์ของรถบรรทุกมาหลังจากนั้นก็ทำการเคลื่อนย้ายแล้วก็เอาไปประกอบติดตั้งแล้วก็ส่งมอบภายในพื้นที่อาคารได้นะคะอันนี้ก็จะเป็นรถอีกประเภทหนึ่งนะคะก็สามารถที่จะขนส่งได้ทั้งกลุ่มสินค้าที่มี น้ำหนักมากพวกตู้เซฟต่างๆนะคะรวมไปถึงอุปกรณ์ตู้โชว์ตู้อะไรต่างๆก็สามารถที่จะเลือกใช้เป็นรถบรรทุกแบบมีลิฟต์ท้ายนะคะก็จะทำให้สะดวกรวดเร็วนะคะแล้วก็ปลอดภัยต่อการส่งมอบที่ปลายทางค่ะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่กับการสัมมนาออนไลน์ครั้งหน้าขอบคุณค่ะ
ท่านผู้เข้าร่วมสัมมนาคงจะได้รับความรู้จากการสัมมนาครั้งนี้ เพื่อไปปรับปรุงใช้ในธุรกิจของท่านไม่มากก็น้อยนะคะ และสำหรับท่านที่ต้องการเอกสารประกอบการสัมมนา หรือเข้าร่วมสัมมนาในหลักสูตรอื่น ๆ สามารถลงทะเบียนได้ที่ v s e r v e academy dot com หรือสนใจใช้บริการด้านโลจิสติกส์ของ v-serve สามารถดูรายละเอียดการให้บริการต่างๆ ได้ที่ v s e r v e logistics dot com หรือตามช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆ ในเครือ v-serve สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งไลค์เพื่อไม่ให้พลาดสาระน่ารู้เกี่ยวกับโลจิสติกของเราได้ที่นี่ v-serve Logistics Skill Channel ค่ะ